หลายคนคิดว่าถ้าเกิดอยากจะแต่งห้องนอนให้ดูดีให้เหมาะกับการพักผ่อนเนี่ยจะต้องเตียงใหญ่ๆนุ่มๆหรูหราอลังหมอนเหมือนเต็มไปหมดเลยนะฮะคือแน่นอนเราตกแต่งเรามีสไตล์แต่ถ้าว่าเรากำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนนะผมคิดว่ายิ่งน้อยยิ่งดีต่อการนอน ทำไมผมถึงบอกอย่างนี้ครับ คุณลองคิดง่ายๆก็ได้ว่า ความ messy ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย detail ที่มันเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย มันจะเป็นตัวกระตุ้นนะแต่สมมติว่าถ้าคุณเป็น modern classic เอา modern classic นะแล้วมีคิ้วมีบัวลูกฟักแต่คุณคุมสีคุมโทนปุ๊บเลยขาวทั้งหมดเลยเห็นไหมมันถูกโอเคมันมี detail มันเป็นเสน่ห์มันเป็นความสวยงามได้แต่ไม่ใช่ว่าใส่สีแบบห้องนอนแล้วคุณไปตกแต่งแบบเรโทรเลยนะ คือแบบสีสันจัดจ้านอย่างเงี้ย ร่างกายสมองเรามันไม่ได้พักหรอกครับเพราะฉะนั้นการที่คุณตกแต่งแล้วเลือกสไตล์ผมคิดว่าสไตล์แบบมินิมอลเนี่ยเอาง่ายๆนะมันน่าจะเหมาะสำหรับห้องนอนมากที่สุดนะในมุมผมนะ คือต้องบอกว่างี้ครับ แนวคิดของมินิมอลเนี่ยนะมันคือ less is more ของน้อยแต่คุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนนะฮะหรือแม้กระทั่งคอนโซลปลายเตียงนะ คุณเลือกไม่ต้องเยอะนะครับของในห้องนอนไม่ต้องเยอะแต่เลือกที่มีคุณภาพ ไม้หินผ้าทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถจัดเต็มได้เลยผ้าบุหัวเตียงเอาแบบฟอกอากาศยังมีเลยนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีผ้ามันดีมากแล้วก็ clear space ให้หมดเลยทางเดินโล่งๆให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วไม่มีอะไรสะดุดลื่นไหลนะครับ และที่สำคัญคือเอาเฉพาะฟังก์ชันที่จำเป็นนะฟังก์ชันจำเป็นในห้องนอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเข้ามามีเก้าอี้สักตัวหนึ่งสามารถนั่งพักอิริยาบถก่อนที่นอนได้ อาจจะมีโต๊ะข้างเตียงเตียง headboard โล่งๆง่ายๆเลยครับแล้วก็เดินทะลุไป walk-in closet เอาแค่นี้เลยนะฮะส่วนเรื่องการตกแต่งเรื่องโทนสีเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับพยายามนะครับให้มันเป็นสี earth tone นะครับแล้วก็ให้มันกลมกลืนหรือที่เราเรียกว่า harmony เพื่อที่ทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยมันเข้าสู่โหมดพักผ่อนเพราะว่าเราทำห้องนอนไงจริงไหมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับเรียบง่ายนะครับมั่นคงให้มันรู้สึกแข็งแรง solid นะคือบางทีเนี่ยบางคนไปชอบเตียงแบบสไตล์ยุโรปนะเตียงสูงๆมีเสา มีผ้ามีอะไรเงี้ยมันก็โอเคอ่ะมันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะทำบ้านเป็น wellness home เนี่ยผมคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ต้องพยายามลดให้น้อยลงนะครับแสงไฟเนี่ยจำเป็นมากๆ 2,700 องศาเคลวินนะฮะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายสมองเรารู้ว่าเอ้ยตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วนะ ไม่ใช่ไปเปิดไฟแบบอุณหภูมิแบบ day อุณหภูมิ cool light daylight มันร่างกายมันก็กระตุ้นตลอดเวลาวัสดุเนี่ยพยายามให้มันมีความเป็นธรรมชาตินะฮะไม้เนี่ยแหละผมว่ามันเชื่อมจิตวิญญาณของความเป็นธรรมชาติได้ดีที่สุดเลยนะฮะหินเนี่ยมันยังรู้สึกแข็งไงนะไม้เนี่ยมันรู้สึกว่า มัน soft จะแข็งก็ไม่แข็งจะนุ่มก็ไม่ทุ่มใช่ไหมมีผ้าบุมีไม้ผมว่ามันจะทำให้ความรู้สึกเราเนี่ย มันใกล้แล้วใกล้สู่โหมดพักผ่อนแล้ว แล้วที่สำคัญคือ layout การจัดวางเนี่ยอย่าต้องให้เดินกักไปกักมาให้มันลื่นไหลสักนิดนึงแค่นี้เองผมมองว่า สมองคุณก็ถูกจูนแล้วก็ถูกปรับเข้าสู่พักผ่อนแล้ว เพราะนั้นห้องนอนใครที่ยังไม่รู้จะตกแต่งสไตล์อะไรนะครับ ลองเอาสไตล์ Modern Minimal Wellness ไปใช้ดูก็ได้นะครับ